ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมต้นน้ำเพ
เออไปแปลงร่างในเซิร์ฟอื่นก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไป ซื้อฮาคิทั้งหมด เออขอวันนี้ขอสองฮาคินะครับเป็นฮาคิสังเกตแบบนี้
เออก็คือบ้านแล้ว
กับฮาคิในมืออย่างนี้ครับ วันนี้เราจะไปสอนเอากันนะครับ ซึ่งฮาคิสังเกตเราต้องกดตัว K ใช่ไหมที่ผมจะได้ได้ K ครับ ฮาคิไอมือเนี่ยสีดำๆมันเนี่ย เราต้องฮาคิอันเนี้ยทำ เขาน่ะต้องกดตัว J ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันซื้อที่ไหนกันบ้าง ฮาคิสังเกตอยู่ใกล้ๆครับ ผมอยู่ที่นี่ นั่นก็คือเกาะสกายเพียเปีย เนี่ยครับ ให้เราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจออย่างนี้ครับ
กินแล้วออกครับกินแล้วออกนะแบบไม่ต้องมาแปลงร่างโชว์กันหรอก แตงบูอะไรวะ
นี่นะครับผม ฮาคิสังเกตเขาจะซื้อตรงนี้ครับ
รอผลที่เก้า
ราคาก็หนึ่งล้านห้านะครับ อ่ะ ซื้อที่ต่อไปกันเลย
ไปได้ดี เดี๋ยวผม
ทางไหนอะผมจำไม่ได้เดี๋ยวหาก่อน
เอ้าผลหิมะพี่ยังเหลืออยู่ เอ้าไม่ลืมเอานี่
ผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วครับ เกาะมันอยู่ทางไหน เดี๋ยวขอแวะมาตรงนี้แป๊บ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครเป็น เอฟ ซี ผมบ้างครับขอถามหน่อยครับ
เออผมหมดแล้ว
อยากเห็น เอฟซี
เออหมดแล้วนะไอ้ที่แต่ว่าในเซิร์ฟมันไม่มี
เรามี เอฟซีไหมครับ ไหนอ่ะ
มันไม่มีนะ
น่าจะทางนั้นแหละ
มันหมดไปตั้งแต่นู่นแล้วอืม หมดล่างอีก
ผมกลัวพี่เขาจะไอยูทูบยูไม่ใช่อย่าอย่าเรียกว่าไอเลยดีกว่า ขอเรียกว่าหวันยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าวันสเกมอ่ะ
ผม
ใครรู้จักบ้างครับ เขา add ผมขอ add เขาไปแล้วเขาก็ add ครับ add สงสัยตอนนั้นเป็นเวลาแจกผลแล้วเขาว่า add ผม อืม แต่ผมไม่อยู่ไอตอนนั้นเพราะว่าผลฟินิกมันหมดไปแล้วแล้วน้อยใจไง น้อยใจ ตอนนั้นเขาแจกผล stream แจกผล
ของสอง
เดี๋ยวผม
ไม่
นี่ครับเกาะชามอนดี้ จะมีคนขายฮาคิอันนี้คือกระบอกซาโบ
เอาที่เลย
ปิดฮาคิก่อน
เออ
อยู่ฝั่งโน้นแน่เลย
เออ แย่งเพื่อนครับกินแล้วออกครับกินแล้วออกไม่ไปไหน
อยู่ไหนนะ แถวนี้แหละครับไม่ไกลหรอก น่าจะฝั่งนู้นละ ผมหาไม่เจอเฉยเลยลืมอ่ะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อฮาคิ ธรรมดานะ ขอเรียกว่าธรรมดานะ ราคาก็จะอยู่ที่ห้าแสนนะครับ อ่า เดี๋ยว ตอนเปิดปิดนี่โคตรเท่เลย กดตัว J นะ สำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย เอาเพชรสีเพชรมาจากไหนเอาสีล้ามาจากไหนไวจัง ผมเอามาจากการลงดันครับยูทูบเบอร์ชื่อว่าวันเกมเขาแบกครับเขาแบก เขาแบกครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับวันนี้ผมไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบนี้อีกคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับบาย